กรณีของ CPF ซะหน่อยเป็นไงฮะ
ครับ
แจ้งงบออกมาแล้ว
อืม
ปรากฏว่ายังถูกขายไม่หยุดเลยนะ CPF เอาไงดีฮะ
ครับ ครับก็ดูแล้วเอาเป็นผลประกอบการก่อนแล้วกันนะครับในช่วงของปี สองพันสิบห้า ที่ผ่านมาฮะคุณประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐนะครับประธานคณะผู้บริหารของ CPF ก็เปิดเผยว่าผลการดำเนินงานในงวดของปี หกห้า นะครับ CPF มียอดขายนะครับอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทก็เติบโต ยี่สิบ เอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะฮะเมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับเนื่องจากว่าปริมาณการขายเพิ่มขึ้นในหลายประเทศนะครับรวมถึงระดับของราคาสินค้าเนี่ยก็มีการปรับตัวสูงขึ้นกว่าปีก่อนหน้านู้นนะครับก็ส่งผลให้ปี สองพันสิบห้า นะครับ CPF มีกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทนะครับก็เพิ่มขึ้นประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ปีนี้ครับแนวโน้มผลประกอบการนะครับก็จะมีความมั่นคงมากขึ้นนะฮะจากแผนการขยายธุรกิจที่รัดกุมและยังคงทำให้บริษัทเนี่ยมีผลการดำเนินงานที่แข็งแข็งแกร่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองอันนี้ในมุมของผลประกอบการนะครับผลประกอบการออกมาปุ๊บก็มีการจ่ายปันผลด้วยนะฮะสำหรับ CPF นะครับก็มีการจ่ายปันผลให้กับผู้ถือหุ้นนะครับสามสิบห้าสตางค์อันนี้เป็นงวดของครึ่งปีหลังของปี หกห้า นะครับก็จะมีการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นะครับวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับแล้วก็วันที่ แปด พฤษภาคมก็จะเป็นการขออภัยวันที่ เอ็กซ์ ดี วันที่ แปด พฤษภาคมนะฮะสำหรับตัวของ CPF ก็ลองติดตามดูนะครับ
อ่ะเอาชัดๆ เอาชัดๆใจเย็นๆ
ครับ
นะฮะ
อือฮึ
เอ็กซ์ ดี แปด พฤษภาคม
อ่า
จ่ายจริง ยี่สิบห้า พฤษภาคม
ใช่
อ่าแล้วก็ตัวเลขปันผลทั้งปี
ครับ
หกห้า เนี่ยคือ เจ็ดสิบห้า สตางค์
อือฮึ
ก่อนหน้านี้จ่ายไปแล้ว สี่สิบ ตังค์
อ่าใช่
ก็เหลือจ่ายอีก สามสิบห้า ตังค์
อืมนะครับ
นะ อย่าเข้าใจผิดนะว่าจ่ายไปแล้ว
อือฮึ
เอ่อเจ็ดสิบห้า
อ่าไม่ใช่
แล้วจะจ่ายอีก สามสิบห้า อ่าอันนี้ไม่ใช่
<laughs> อ่าทั้งปีเจ็ดสิบห้าทั้งปีเจ็ด
ทั้งปีคือเจ็ดสิบห้า
อ่าใช่นะครับ
<laughs> โอเค เอ๊ะเจ็ดสิบห้า
<laughs> ขอไป
ตังค์นี่เทียบกับราคาปัจจุบันคุณสุภชัยฮะ
อือหือ
ยี่สิบสองบาทเจ็ดสิบ
อืม อือหือ
ดูแล้วนี่ก็อาจจะลงมาเหลือสัก
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์ ปลายๆไหม
อ่าประมาณนั้น สองเปอร์เซ็นต์กว่าๆ
สำหรับ Dividend Yield
<laughs> แต่ผมว่าเขาอยากได้อย่างที่บอกอะเมื่อวันศุกร์ใช่ไหมมีคนบอกว่าอยากได้ capital gain มากกว่าไง
อยากได้ Capital Gain
เออราคามันลงมาแบบนี้อยากให้ราคาขึ้นมากกว่าไง
อ๋อ
<laughs>
แต่ถ้าเป๊ะๆเลยเนี่ยเขาบอกว่าถ้าราคาจะลงมาแบบนี้นะ
อ่า
มาเอาเงินปันผลคืนไปเถอะ
เออเออเออประมาณนั้น
อันนี้ที่เขาพิมพ์เข้ามาบอกนะ
เออเออใช่ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น
ที่คุณสุภชัยบอกเมื่อกี้มันเป็นเวอร์ชั่นสุภาพคือมันได้แปลความมาละ
<laughs> เออ
เออแต่ถ้าเอาเป๊ะๆที่เขาพิมพ์เข้ามาเลยเนี่ย
อ่า
เขาบอกว่าถ้าหุ้นจะลงลึกมาขนาดนี้
อ่า
ช่วยกรุณามาเอาเงินปันผลคืนไปหน่อย และให้หุ้นมันดีดตัวกลับขึ้นไป นะจะได้ขาดทุนนะฮะ capital น้อยลง
อืมครับ
อ่ะโอเคก็ถือว่าราคายังมีทิศทางของการปรับตัวลดลง
อื
เอ่อต่อเนื่องนะฮะ
ครับ
เอ่อต้องใช้คำว่าเป็นลักษณะซึมลงนะ
อือฮึ
ซึมลงมาเรื่อยๆ
ครับ
ส่วนปันผลเนี่ยก็แม้ว่าจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยของตลาด
อือฮึ
แต่มันก็ยังไม่ได้โดดเด่น
อืมใช่
ฉะนั้นครึ่งครึ่งกลางๆแบบนี้
อือฮึ
จะเป็น growth stock นี่ไม่ใช่อยู่แล้ว เพราะว่าเขาใหญ่บึบขนาดนี้
อา อาใช่
นะส่วนที่ว่าเอ๊ะไม่ใช่ growth stock งั้นเป็น dividend stock ไหม
เออก็
มันก็ยังไม่ใช่อีกสักทีเดียว
เออมันมันไม่ใช่อะไรทั้งสองฝ่ายทั้งสองส่วนเนี่ยมันก็ยากไง
เออ
ราคามันเลยไปไม่ไหนไปไหนไม่ได้ไง
หรือต้องหาคำจำกัดความใหม่ว่าไม่ใช่ทั้ง
อะฮะ
growth ไม่ใช่ทั้ง dividend stock
เออ
เป็น peaceful stock
<laughs> เป็นยังไงครับเป็นไงครับ
peaceful ก็เดินทางสายกลาง
อ๋อ
ชีวิตมันจะนิ่ง ๆเงียบๆไม่หือไม่อือใด
เออ อ๋อทางสายกลาง
ๆ
อ๋อเป็นหุ้น
ไม่ค่อยเรียกว่า
ครับ
สะเทือน
อือฮึ
สถานต่อความเป็นไปรอบตัวสักเท่าไหร่
<chuckles> เออหุ้นทางสายกลาง
หุ้นทางสายกลาง
<laughs>